สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ประเทศอินเดียค่ะ พบกันเช่นเคยกับสถานีอินเดียนะคะ ที่นี่รัฐอานธรประเทศอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอินเดียค่ะ ช่วงนี้นี่มาตลาดนะคะ แต่ว่านี่ไม่ได้ไปตลาดปลาเหมือน ที่เคยๆนะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ตลาดปลาน่ะเป็นช่วงปิดอ่าวนะคะ อ่าตลาดเนี่ยคือจะปิดไปเลยไม่มีเลย แต่ว่าเห็นเด็กบอกว่าจะมี แม่พ่อค้าแม่ค้านะคะ จะมาตั้งขายปลา คือคือ นิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้แหละ อยู่ข้างๆถนนนะคะ เหมือนทุกปีทุกปีที่ผ่านมาก็เขาจะเอาไปตั้งข้างๆถนนนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าดีกว่า อาทิตย์หน้านี้ค่อยพาไปนะคะ ไปดูว่า พ่อค้าแม่ค้าที่เขาเอามาตั้งข้างถนนเนี่ยจะอยู่ในลักษณะยังไงนะคะ ส่วนอาทิตย์นี้นะคะ อาทิตย์นี้นี่ก็เข้ามาซื้อผลไม้นะคะ แล้วก็ จะเป็นพวกของแห้งอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ องุ่นนะคะองุ่นช่วงนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยรูปีนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละสี่สิบบาทนะคะ ขับรถมาเจอน้องเขาข้างทางนะคะ ไม่ใช่เจ้าประจำอะไรหรอก แต่เห็นเป็นเด็กๆนะคะ ก็เลยแวะอุดหนุนน้องเขาหน่อยเนาะมี อุดหนุนน้องเขาไปห้ากิโลนะคะ วันนี้องุ่น สวยๆเลยหวานด้วยนะคะ
నేను వేస్తాను సాయంకాలం డబ్బులు.
อืม ได้อยู่
వస్తుంది. కాకపోతే ఇది సీజన్ కాదు కదా, ఇంకా స్టెప్లెస్ కాదు. ఇక మే నెల దాటింది అనుకోని ఆ రేటు తగ్గిపోద్దని.
Five hundred ได้ไหม
ఇది ఎంత చెప్పారు? అరే ఐదు చెప్తున్నాను, ఐదు యాభై ఇమ్మన్నాను నేను. ఇంకా అంతకన్నా ఏం చెప్తాను, వంద రూపాయలు తగ్గించాను కదా. అబ్బాయి అంత ఎక్కువ కూడా చెప్పలేదు. ఒకసారి స్వీట్ నువ్వు చూడు, మేడంకి ఇచ్చి ఒకసారి నువ్వు తిన్నావా? నేను ఇచ్చాను వీడియోలో చూడు. అరే పుచ్చి లేకుండా పనసకాయ ఉండదు ఇక అది ఒకటి పోతే రెండు తొన పోతే ఇక్కడ ఇక్కడ తొన పోతుంది అంతే. ఓకే అన్న తీనా ఇంకేం తీనా కావాలి. పేర్లు సిరీస్ ఇచ్చానా మీరు విడ తీసుకోలేరు. తీసుకుంటారు. అలా అయితే పర్లేదు, కోసేవాళ్ళంటే పర్లేదని విడ తీసి ఇచ్చామంటే విడ తీసి ఇచ్చేస్తారు, మీరు కోసుకుందరు. అలా అయితే పర్లేదు.
ขนุนนะคะ ถ้าเข้ามาซื้อในเมืองแบบนี้นะ คะ
బ్యాక్ సైడ్
ราคาจะสูงหน่อย
జోకి
แต่ว่าเราสามารถให้เขาผ่าให้เราดูเนื้อข้างในได้นะคะ ราคาชิ้นใหญ่นะคะ ซีกหนึ่งเนาะที่ตกลงไปอยู่ที่ สี่ร้อย รูปีนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ แล้วก็ส่วนที่เขาแกะเนื้อเรียบร้อยแล้ว อันนั้นเขาขายอยู่ที่ สิบสอง ชิ้นนะคะ หกสิบ รูปีเนาะ คิดเป็นเงินไทย สิบสอง ชิ้นก็ ยี่สิบสี่ บาทนะคะ ประมาณนั้น นี่ก็ซื้อของจากในเมืองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนี่ก็จะพาไปตลาดแถวๆข้างโรงงานนะคะ จะไปซื้อของของแห้งอะไรพวกนี้แหละ แล้วก็จะพาไปดูร้านขายของชำด้วยเนาะ ตามหมู่บ้านชนบทนะคะว่าหน้าตาร้านขายของชำเขาจะเป็นยังไง
โอ้พริกไทย
จะมีอะไรขายไหม เหมือนบ้านเราไหม เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ
ไม่เคยวิดีโอนะคะ เจ้านี้ยังไม่เคยวิดีโอนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมา เอ่อ รีวิวนะคะ ร้าน ร้านขายของชำนะ ที่ตลาด เอ่อ เยเรสลอมนะ นี่มาบ่อยเหมือนกันร้านนี้ แต่ว่าไม่เคย <laughs> ได้ เอ่อ ถ่ายคลิปให้ดูสักครั้งหนึ่งนะคะ นี่วันก่อนเนี่ยได้มาเนี่ยซื้อผงซื้อพริกแห้งของเขานะ นี่ร้านเขามีอะไรบ้าง อ่ะ ไปดูข้างในนะ ไปดูข้างใน ตั้งแต่ชา <laughs> ทุกอย่างนะคะ นี่ ของ ของใช้ เส้นได้ นะ แปรงสีฟงสีฟัน น้ำตาล น้ำตาลไหม ใช่ไหม น้ำตาลมีไหม อ่ะ sugar ครับ sugar sugar เคจี sugar เคจี อ่ะ วันนี้มาซื้อกระเทียมนะคะ ซื้อกระเทียมเยอะหน่อยเลย เอ่อ โอกาสดีเนาะ ได้ขอเขาถ่ายวิดีโอ <laughs> ร้านเลย <laughs> เดี๋ยวมาดู นี่ข้างในนะคะ ข้างในมีเครื่อง เครื่องอะไรของเขาเนี่ย เครื่องของบ้านเขาทั้งนั้นแหละนะ บางสิ่งบางอย่างนี้ก็ไม่รู้จักนะคะ นี่ คล้ายเครื่อง เครื่อง เครื่องเทศ เครื่องต้มอะไรเงี้ย เหมือนบ้านเราเนี่ย เนี่ย มีก๋วยกั๊ก ใช่ไหม นี่ ดีปรี มาข้างในจะเป็นผงซักฟอกของอินเดียนะคะ แล้วก็ พวก เครื่องเทศอืมนี่เครื่องเทศที่ช่าง โอ้ยร้านก็แคบ น่ารักน่ารัก <laughs> อันนี้น่าจะเป็นลูกผักชีนะคะถั่วลิสงมีหมดเนาะถั่วเหลือง ถั่วเหลือง แล้วก็ที่ล้างจงล้างจาน เอ่อฝอยขัดหม้อนะฝอยเหล็กบ้านเรานะอันนี้เป็นเป็นเอ่อเป็น อะไรแล้วนะ ไอ้ที่ซักผ้าน่ะเนี่ยเนี่ยที่ซักผ้าที่แบบเป็นเป็นก้อนน่ะ เนี่ย แล้วก็เป็นเครื่องเทศนะคะ ก็มีเนี่ยเครื่องเทศพวก มาสลงมาซาล่าพวกผง ผงเอ่อ ทำกับข้าวเนี่ย ข้าวผัดเบียร์นี่มาซาล่าอะไรแบบเนี้ยมีหมดนะคะแล้วก็ พวกยาสระผมนี่ฝั่งนี้เห็นไหมยาสระผม แล้วนี่อันนี้อะไรนี่ อันนี้น่าจะเป็นยาหม่องของเขาแล้วเนี่ยยาหม่อง ก็ยาสระผมที่เป็นซองเป็นซองนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้มีพวกผงขมงผงขมิ้นอะไรโอ้เยอะแยะเลย ร้านเล็กๆนะแต่ว่า เยอะแยะมากเลยฝั่งนู้นนะคะเป็นสบู่ สบู่แล้วก็ เนี่ยพวกน้ำน้ำยา เอ่อพวกเอ่อเวชภัณฑ์นะอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เอ่อพวกเอ่อน้ำยา ทำความสะอาดนะคะอ่า มีอะไรอีก นี่อะไรเนี่ย เนี่ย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 ตะกร้าที่เขาไว้ทำอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจน่าจะว่าเอาไว้ตากนู่นตากนี่หรือเปล่า ชูก้า ไว้ทำไมเย็นน่ะ อ๋อ ผงแป้ง sugar sugar hundred เอ้ยเค one kilogram one kilogram how much sugar ออกออกออก ออกก่อน อ่ะ ออกมาข้างนอกแล้วนะตอนนี้โอ้ย
One KG enough madam?
enough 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 เนี่ยดูร้านเล็กนิดเดียวเองแต่ว่า ครบครันนะคะ ถ่ายก็ลำบากเหลือเกินเพราะว่ามันเป็นร้านเล็กๆไง ดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อ้าวโอเคเดี๋ยวนี้ต้องจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ได้กระเทียมนะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูไซส์ของกระเทียมนิดหนึ่งก่อนจบนะคะนี่ไซส์นี้ ยังยังไม่ได้มาฝั่งนี้เลยอ่ะต่อด้วยกระเทียม ต่อด้วยเอ่อขมิ้นที่เขาตากแห้งนะรู้สึกว่านะแล้วก็มีลูกยี่หร่านะคะลูกผักชีลูกผักชี ก็เครื่องเทศอีกหลายอย่างเลยของเขาเยอะแยะมากกระเทียมไซส์นี้นะคะเอ่อกิโลละ เก้าสิบรูปีนะคะคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเอ่อสี่สิบบาทประมาณนั้นเนาะต่อหนึ่งกิโลนะคะ
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปวันนี้เนาะหวังว่าท่านผู้ชมคงชื่นชอบนะคะ คลิปที่นี้ได้ถ่ายทอดออกไปนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้นี่ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ